สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับพอดีมีลูกค้ามาถอดเปลี่ยนนะครับจากขอบ 15 เป็นขอบ 17 นะครับถอดของเก่าออกใส่ของใหม่ไป นะครับรถ Civic Dimension นะครับตัวนี้ลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนมาจาก B-Quik มั้งถ้าผมจำไม่ผิดลูกค้าบอก นะครับทีเนี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยอยากได้ขอบใหญ่กว่าเดิมรู้สึกว่ามันไม่เต็มซุ้มนะครับแต่ขอบ 15 มันได้นั่งนิ่มนะสบายๆนะครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็น17ก็เลยเหตุผลที่ได้ตัวนี้ผมเลยได้ถอดออกมา ล้อใช้งานน่าจะหลักหน่วยวัน นะครับผมไม่น่าจะเกินอาทิตย์นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดผมยังมีแชทกันอยู่เลยคุยแชทกันอยู่ นะครับตัวนี้ก็เลย turn ออกล้อพร้อมยางนะครับถ้าเบิกใหม่ก็น่าจะร่วมหมื่นนะ ผมคร่าวๆแต่ว่าผม turn มาก็ไม่แพงก็ขายไม่แพงอยู่หลักพัน นะครับสนใจก็สอบถามได้ตัวนี้ติดอยู่กับฮันคุกสเปคยาง195 55 15นะครับผมอันนี้195 55 15ถามว่าทำไมเขาถึงใส่195ไม่ใส่185เพราะว่าล้อแฟชั่นเนี่ย ตัวเนี้ยมันกว้าง เราเลยต้องใส่ยางหน้ากว้างพอกว้างปุ๊บเนี่ยจะใส่แก้มเท่าเดิมมันก็ไม่ได้พอมันบวกลบคูณหารกันออกมาแล้วเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเดิมมันเลี้ยวแล้วมันจะติด นะครับเขาก็เลยต้องลดแก้มลง นะครับเพิ่มอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องลดอีกอย่างใดอย่างหนึ่งลงเวลามันบวกลบออกมาเติมลมมันจะได้เท่าเดิมมันเลี้ยวมันเลยจะไม่ติดนี่คือเหตุผลของมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางก่อนเนี่ยยางมันมีตุ่มเลย นะครับชัดเจนนะเห็นไหมครับเขียนเลยฮันคุก นะครับผมนะครับยางมีตุ่มเลยเรียกได้ว่าวิ่งออกมาจาก ศูนย์บีควิกหรือคอปพิกอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับไม่กี่วันก็แทบจะไม่อยากใช้และอยากเปลี่ยนออกนะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อนะครับล้อใหม่ๆเลย นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นขอบ15กว้าง7นิ้ว นะครับออฟเซ็ต35ล้อตัวนี้ก็งานทั่วไปนะครับก็ถ้าให้ผมทายก็งานบ้านเรานะครับผมตัวนี้นะยางปี21เลยนะครับรับน้ำหนักได้ต่อวงก็500กิโลกรัม4วงก็2ตัน นะครับโดยประมาณนะครับเขาลงไว้นะแต่ก็ยังไม่ได้ไปเทสจริงๆจังๆนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะรับน้ำหนักได้แหละเพราะเขาก็ลงไว้ นะครับรถคันหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยโลสบายๆนะครับตัวนี้นะครับ เป็นล้อของ Emotion R TC 105E นะครับขอบล้อเขียนไว้นะ Emotion R TC 105E ลูกค้ามองหาล้อลายนี้อยู่สอบถามมาได้ นะครับเป็นสเปค4รูมาตรฐานทั่วไป4รู100ใส่ได้หลากหลาย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะอยู่เลยซอยเทียนทะเล21 200 เมตร ไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ